สวัสดีครับ ที่นี่บ้านสวนนนท์พันธุ์ไม้นะครับ บ้านที่มี ต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์ ก็วันนี้เราจะพามาดูของที่คนเขาสั่งไว้นะครับ เป็นหัวบัวดิน2ตัวครับ นี่นะ เดี๋ยวเราจะมา บอกชื่อกัน ตัวนี้ นะครับ ใบ สีแบบนี้นะครับ ใบแบบนี้นะครับ หัวแบบนี้นะครับ อะไรนะ บางกอกเยลโล่ครับผม อันนี้ ฟัจจาพิงค์จ้ะ เยลโล่บางกอกกับฟัจจาพิงค์นะครับ มีคนสั่ง2ตัว เราเอามา ผึ่งให้แห้งนะครับ ผึ่งได้ สักพักแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปตัดรากตัดใบล้างน้ำอีกรอบแล้วเอามาผึ่งนะครับ คือเราจะทำล้างยางออกนะครับ ช่วงนี้บัวดินไม่ค่อยจะออกดอก เยอะ ที่บ้านนะครับ ไม่ค่อยออกดอกแบบเยอะมากขนาดนั้นนะครับ ก็ออกแค่ปานกลางนะครับ ไม่ได้ออกทุกต้นนะ นี่นะครับ แต่เรารู้อยู่ว่ากอไหนเป็นกอไหน นี่นะครับ ฟัจจาพิงค์ หัวแบบนี้นะครับ อันนี้เยลโล่บางกอก หัวแบบนี้ครับผม สำหรับใครที่ชอบต้นบัวดินนะครับ ก็สั่งได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ ยังไม่ค่อยมีเยอะครับ สั่งแค่บางออเดอร์นะครับ ตอนนี้สั่งแค่ในละแวกในโรงเรียนก่อนนะครับ เพราะว่า มีรุ่นน้องเขาชอบต้นบัวดินนะครับ คือ2ตัวนี้คือเรามีเยอะมากเลยนะครับ ก็เลยนำมาแบ่งขายนะครับ อันนี้เป็นตัวที่เรา เยลโล่บางกอกนี่คือไปขอเข้ามานะครับ ฟัจจาพิงก์ก็เหมือนกันครับผม แล้วมันก็แตกหน่อแตกกอจนเยอะนะครับ ก็เลยนำมาแบ่งขายกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย